สวัสดีทักทายอีกครั้งจ้า เราก็ยังคงไปต่อกันนะจ๊ะกับการเดินขึ้นเขาชมวิวทิวทัศน์ ชมบรรยากาศรอบๆเมืองKragerøนะจ๊ะ ก็ยังคงไม่สิ้นสุดการเดินนะจ๊ะ เราก็ยังพาเพื่อนๆชมวิวทิวทัศน์สวยๆให้สบายตาสบายใจจ้ะ พักผ่อนไปในตัวและได้ออกกำลังด้วยจ้ะ ได้เหงื่อด้วยนะจ๊ะ ก็ยังคงพาเพื่อนๆเดินกันรอบๆเขาเล็กๆลูกนี้ก่อนนะจ๊ะ ก็ธรรมชาติบำบัดเดินเพื่อสุขภาพจ้ะ ชมวิวทิวทัศน์ชมธรรมชาติไปด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้เราก็กำลังจะเดินเลาะริมชายเขาเพื่อจะไปโผล่อีกทางหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านนะจ๊ะ ก็ต้นไม้ดอกไม้ใบหญ้าข้างทางก็สวยงามจ้ะ สวยงามแต่รับประทานไม่ได้นะจ๊ะ ก็ได้แค่ชมความสวยจ้ะ บรรยากาศช่วงนี้ดีมากจ้ะ อากาศไม่ร้อนและก็ไม่ค่อยหนาวด้วยจ้ะ แต่อากาศเย็นนะจ๊ะ คงจะเป็นเพราะว่าเราเดินออกกำลังกายก็เลยทำให้ร่างกายปรับสภาพได้ดีจ้ะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยงามนะจ๊ะ ชมบรรยากาศโดยรอบในป่านะจ๊ะ ก็สวยงามสีสัน ได้ยินเสียงอะไรไหมเนาะ เหมือนเสียงผึ้งเลยนะ เสียงผึ้งหรือเสียงแมลงอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันนะจ๊ะว่าเสียงมาจากไหน นี่เสียงมาอยู่แถวนี้จ้ะ ว้าวว้าว เยอะเลยจ้ะ ผึ้ง จะต้องมีรังอยู่แถวนี้แน่ๆเลย
Forsiktig nu.
ดูสิจ้ะเพื่อนๆ เต็มเลยจ้ะ เยอะมาก ต้องมีรังอยู่แถวนี้แน่นอนจ้ะ กำลังดูดเกสรดอกไม้ อย่างอร็ดอร่อยนะจ๊ะ เยอะมากเลยจ้ะ
หลังจากที่เราเจอกลุ่ม ผึ้งน้อยกำลัง ดูดเกสรจากดอกไม้นะจ๊ะ เยอะมากเลยจ้ะตรงบริเวณนี้ แสดงว่าที่บริเวณนี้จะต้องมีผู้คนที่กำลัง เขาเรียกอะไรที่ เลี้ยงผึ้ง ส่วนมากคนนอตที่นี่ชอบเลี้ยงผึ้งจ้ะทำน้ำผึ้งขายจ้ะ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นทางลงเขาแล้วนะจ๊ะก็จะมีบ้านผู้คนที่อยู่ ใน แวดบริเวณนี้นะจ๊ะ บ้านเขาตกแต่งสีสันสวยงามจ้ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าเป็นทางลงเขานะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ สถานที่ น่าเดินเล่นมาก สองฝั่งข้างทางก็จะเป็น บ้าน ผู้คนที่อยู่ในบริเวณนี้จ้ะ ส่วนมากใครที่อยู่แถวนี้ก็ จะมีแต่ คนที่ มีอันจะกินนะจ๊ะ บ้านแต่ละหลังก็อาจจะ ราคาหลักสี่ขึ้นจ้ะ คิดว่า น่าจะหลักสี่ขึ้น บริเวณทางเดินก็สะอาดตาจ้ะ สวยงาม เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะจ๊ะที่น่าเดินเล่นมากเลยจ้ะ วันนี้อากาศ ร่มรื่นมากจ้ะ อากาศดีมากเลย ผู้คน ยังคง พักผ่อนกันเนาะ ไม่ค่อยเห็นผู้คนเลยจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปที่ จอดรถนะจ๊ะเพราะว่าเราจอดรถอยู่ข้างล่าง บรรยากาศดีมากเลยจ้าวิวทิวทัศน์สวยงามดูสิท้องฟ้า สีครามสดใสมากเลยจ้ะ บรรยากาศสดชื่น ก็จะมีคนมาเดินเล่นเดินออกกำลังกายประปรายนะจ๊ะวันนี้ ถ้าวันไหนแดดดีผู้คนจะเยอะมากนะจ๊ะ วันนี้ก็ถือว่า ผู้คนเริ่มพักผ่อนกันเนาะ พักผ่อนจ้ะ เดี๋ยวอีก แป๊บหนึ่งเราก็จะถึงที่ เราจอดรถไว้นะจ๊ะ นี่เลย ข้างล่างนี้จ้ะ เรามาจอดข้างใน จุดนี้ก็จะเป็นบริเวณในเมืองนะจ๊ะ เมืองKragerøจ้ะ ตรงที่Ramidaเดินอยู่นี่ก็เป็นเกาะจ้ะ ก็จะมีสะพานข้ามตรงนั้นเลยนี่คือสะพานข้ามเข้ามาจ้ะ บรรยากาศดีมากข้างบน